สวัสดีครับ ผมนายธนากรเสริฐภูเขียวนะครับ นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่หนึ่งครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ วันนี้จะมาขอตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับ ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อภริษาประจันดุงค่ะ
ครับผมอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ครับผมส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบสาม
แล้วก็น้ำหนักล่ะครับ
สี่สิบเก้าค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียกพี่นะครับ
ได้ค่ะ
ครับผมวันนี้เราจะมาตรวจร่างกายนะครับ ตรวจศีรษะใบหน้า ดวงตานะครับ ผมจมูก ปาก ใบหู แล้วก็ลำคอนะครับ เพื่อหาความผิดปกติครับแรกนะครับขออนุญาตตรวจศีรษะนะครับ
แล้วก็อันดับ
ครับผมบริเวณศีรษะนะครับ ไม่มีเชื้อรานะครับ ผมถือว่าปกติดีครับผม แล้วก็ไม่มีรอยนูน แล้วก็ไม่มีรอยบุ๋มนะครับ ถือว่าปกติดีครับ ผมตรวจบริเวณใบหน้านะครับ ผม ใบหน้านะครับ ดูปกติดีครับ ไม่มี รอยแผลเป็นหรือว่ากากเกลื้อนนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ใบหน้าดูสมดุลดีนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อ temporalis นะครับ ปกติครับผมกล้ามเนื้อ masseter ก็ปกตินะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อ pterygoid ก็ปกติเหมือนกันนะครับ ยิ้มสิครับ ครับผมยิ้มแล้วมุมปากไม่ตกนะครับ ถือว่าใบหน้ามีความอนุญาตตรวจรอบดวงตานะครับ ผมดูตามนิ้วนะครับ ครับผมการตอบสนองของดวงตาปกตินะครับ ขออนุญาตนะครับ เงยตาลืมตาข้างบนครับ ครับผมการตอบสนองของรูม่านตาปกตินะครับ ผมไม่มีเยื่ออักเสบนะครับ
นะครับเป็นการตรวจบริเวณจมูก
ดวงตาจมูกนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ เจ็บไหมครับ
ไม่ค่ะ
เจ็บไหมครับ
ไม่ค่ะ
ครับผมไม่มีอาการที่จะเป็นไซนัสนะครับ ผม ขออนุญาตนะครับ ครับผมไม่มีสารคัดหลั่งนะครับจมูก
เป็นการตรวจบริเวณรอบใบ
ปกติดีครับหูนะครับอย่างแรกนะครับทดสอบเสียงนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ครับผมการได้ตอบสนองของหูถือว่าปกติดีนะครับ เรามาดูบริเวณรอบใบหูนะครับ รอบใบหูมีความปกติดีครับผม แล้วก็ ไม่มีสารคัดหลั่งนะครับถือว่าปกติ ด้านนี้นะครับ รอบใบหูสะอาดดีครับผมปกติ แล้วก็ข้างนี้ก็ไม่มีสารคัดหลั่งเหมือนกันครับ
นะครับเป็นการตรวจบริเวณ
บริเวณรอบใบหูช่องปากนะครับ ผมยิงฟันสิครับ ครับผม อ้าปากครับ เงยหน้าด้วยด้านบนด้วยครับผม ครับผมถือว่าไม่มีฟันผุนะครับ แล้วก็เหงือกไม่อักเสบนะครับ ถือว่าฟันมีสุขภาพดีครับผม แล้วก็เหงือกก็มีสุขภาพดีเหมือนกันครับผม ต่อไปขออนุญาตตรวจลิ้นนะครับ
โดดเด่นเหรอ
อ่า คนไข้แลบลิ้นหน่อยครับ แลบลิ้นครับผม ครับผมลองพูดอาสิครับ
อ่า
ครับผม ลิ้นนะครับ ไม่เป็นฝ้านะครับ แล้วก็ลำคอไม่แดง แล้วก็ไม่มีเชื้อราในลำคอด้วยครับผม สุขภาพช่องปากและฟันนะครับ ถือว่าปกติขออนุญาตตรวจบริเวณลำคอนะครับ คนไข้เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
คนไข้เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
ครับผม ครับผมไม่มีต่อมไทรอยด์โตนะครับผมแล้วก็ต่อมทอนซิลก็ไม่โตนะครับ บริเวณคอสะอาดสะอ้านครับผมถือว่าบริเวณคอปกติดีครับตรวจสุขภาพนะครับ ถือว่าคนไข้นะครับ มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงนะครับ ผมไม่มีการผิดปกติของร่างกายนะครับ ผม ก็ขอขอบคุณคนไข้มากนะครับ ขอบคุณครับ